หยุดดื่มน้ำส้มคั้นสดทุกเช้า ถ้าไม่อยากหน้าแก่ก่อนวัยไป 10 ปี นี่คือเรื่องจริงของพี่ดา คุณแม่วัย 35 ที่พยายามกู้ร่างหลังคลอด ด้วยการดื่มน้ำส้มคั้นเองสดๆ แทนมื้อเช้า เพราะเชื่อว่าดีต่อสุขภาพและผิวพรรณ แต่ผลลัพธ์กลับพังพินาศอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะยิ่งดื่มพุงกลับยิ่งป่อง ผิวหน้าเริ่มหมองคล้ำและเหี่ยวย่น เหมือนคนอดนอนมาทั้งปี ความลับที่น่าตกใจจากงานวิจัยเผยว่า การดื่มน้ำผลไม้สกัดแยกกาก คือการป้อนน้ำตาลฟรุกโตสเข้มข้น เข้าสู่ร่างกายโดยตรง อย่างไร้ตัวช่วยอย่างกากใย น้ำตาลเหล่านี้พุ่งตรงไปโจมตีตับ จนเกิดภาวะตับอักเสบ และสะสมเป็นไขมันพอกตับหนาเตอะในเวลาอันรวดเร็ว ร้ายแรงยิ่งกว่าการกินหมูกระทะหลายเท่าตัว แถมน้ำตาลที่ล้นเกินยังกระตุ้นให้เกิดกระบวนการ Glycation ที่เข้าทำลายคอลลาเจน จนเซลล์แก่ชราจากภายในสู่ภายนอก พี่ดาแทบช็อกเมื่อเห็นผลสแกนตับที่ทรุดโทรมจากการดื่มสิ่งที่เธอคิดว่าคือทางลัดสุขภาพดี วิธีแก้เดียวที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ คือต้องกลับไปกินผลไม้สดทั้งลูก เพื่อให้กากใยช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล เลิกเปลี่ยนน้ำส้มแสนสวยให้กลายเป็นยาพิษอาบน้ำตาล ที่เร่งให้คุณแก่ลงทุกวัน ก่อนที่ร่างกายจะกู้คืนไม่ไหว เริ่มเปลี่ยนวันนี้เพื่อหยุดความพังระดับเซลล์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตคุณ